นี่ครับ เจ๊ใหญ่ก็กลับมาแล้วนะครับ ป้าเปิ้ลครับป้าเปิ้ลกลับมาแล้ว ดูน้ำฝนก็ดิ้นเลยครับ <laughs> ดิ้นใหญ่เลย ใส่ปลอกขานะครับช้างขึ้นรถลำบาก อยู่ไม่ไหวครับนี่เรียกว่า พิษโควิดเล่นงานนะครับ ต้องกลับ ที่เดิมกลับบ้าน นะครับ ศูนย์คดก็ไม่มีแขกเลยครับไม่มีใครมาเที่ยวนะครับ ไม่ไม่มีใครมาเที่ยวเท่าไหร่
หลักเส้นเลยหลักเส้นเลย
อ่ะเท่าอันไม่บ่อย ออกเล่นน้ำกัน ไปว่าสิไปนำเอาหมูลูกเท่าร้อยเข็มนะ
โอ้
นี่รุ่นนำกันมันสิไปนำเอาหมูกับอาจิกนำเด้
แล้ว เอออายิกนี่น้ำ
เอออาจิกเอิ้นมันไปแล้วบ่ไปอ่ะเขาก็ไปเด้
โทรศัพท์มาหา
โอ้บักฮาเลยมันสิไปก่อน
เดี๋ยวไปสิซาเด้อ
เออ
ออกเรียนนำกันก็ว่าไปพร้อมกันบ่อาจิกอาหมูนะ
แน่แน่แน่
มันบ่ไปค่อยก็บ่ไปเนาะค่อยว่าให้มันไปก่อน
เป็นยังไงก็กลับนาย
ตายตายตาย
สายน้ำถึงบ่
ฮะ
สิล่างอะสิลงบักนัดนี่เลย
ว่างานเนาะ
อ่าลองเบิ่งมาลองเบิ่งเบิ่ง
แบบแบบไอ้วงดีจริงๆในวงตาเด้อ วงตาเขาให้
ตามันใจเจอมาหน้าคือใคร
เออ ไอ้วงตาให้ให้วาจูประมาณสามพันเจ็ดให้ไอ้มา
เป็นยังไงคือกลับ
หมื่นพัน
ไอเต้ไอเต้ไป
โควิดโควิด
โควิดบ่
ร้อย
ไอ้หมื่นพัน
โอ้
ไอ้แกนอนตะโกแก้ว
แกสวัสดีครับ
เร็ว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 ไอ้นั่นน่ะ
โอ้ หวัดดี
โอ้หายจีนง
สายนี่ถึงนี่บ่
เออ
แกไปใหญ่วงยังมังเด้อ
สายดาถึงสิ
ตัด
แต่มันห้อยซ่ามัน
เท้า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 
มันห้อยซ่าเออเออ
พอเขาไปล้างปุ๊บเวลาเขาล้างงัดลงมันบ่เปื้อนเนี่ยถ้ามันเปื้อนมันบ่กินเลยเดี๋ยวนี้
คอยให้เจ้าหาที่ชันๆแบบนี้นะมันล่าง
ใช้มีบัตรจอดได้จอดเลยเนาะละวัตถุไอ้ห้อยข้างเลย
เออเดี๋ยวเอาตู้ห้อยข้างกี่
ว่าหน้า
นี่นี่มุมกี่กี่
ยี่พื้นถือ
ไปไป เออ
ไปไปเจ้าภาพก่อน
เดี๋ยวคอยเอาคาดเพิ่นไปก่อน
โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอฟ ซี น่ารักเนาะ
เออ
เดี๋ยวผมไปเที่ยวหมู่บ้านช้างก่อนนะครับ
อ๋ออ่าโอเค
ของดีๆมีเยอะแยะ
หมู่บ้านช้างจ้า
น้ำฝนน้ำฝนกลัวซะแล้ว นี่แหละครับพิษโควิดนะครับพิษโควิด ช้างต้องกลับมาทุกเชือกเลยครับเจ็ดเชือกที่อยู่ที่สุรินทร์นะครับที่สวนใหม่ครับกลับมาแล้วหมดแล้วครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตาม พลายขวัญเมืองช่องพลายขวัญเมืองแม่มาลัยทองด้วยนะครับช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอขอบคุณมากครับ